สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้มากินเมนูก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ค่ะ เป็นเส้นเล็กแล้วก็มีโครงไก่ แกะเนื้อ แกะเศษเนื้อมันใส่อยู่ค่ะ ผักกับผักแกล้มก็จะมีโหระพาแล้วก็แตง ลวกผักบุ้งใส่นำด้วยค่ะนิดนึง เป็นพริกผง เอาช้อนค่ะ
ปรุงตามใจชอบ
ไว้สี แบบจวดๆ ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาลองเบิ่ง
ขอล้างพริกก่อน เดี๋ยวบีบมะนาว
นวมบีบมะนาวเลย ยับเข้าก่อน <laughs> เส้นก็เป็นตานุ่มดีแท้ โอ้ย พี่น้องมาติ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ โอ้ย แบบแซ่บเลยพี่น้อง <coughs> แบบเปื่อยๆ
โครงไก่
กระดูกเอาไว้ให้แมวเลยนะ
สีสันแบบ อื้อหือ
คำใหญ่ๆ ยังร้อนๆ อยู่เลย เส้นนุ่มดีเนาะ เบิ่ง คำใหญ่ๆ พี่น้อง
ซดน้ำก่อน เส้นอยู่ด้านล่าง
เส้นแบบนุ่มใช่ไหม คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ยังร้อนๆ อยู่เลย อายยังทวนๆ อยู่ รสชาติเผ็ดนิดหน่อย แม่เอาส้อมไหม
เส้นเหมือนมากเลย
ถ้าแบบค่ำๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เบิ่ง เส้นนุ่มดีๆ ค่ะพวกนี้ ดูดเท่านิ้ว
ตูดไก่ สองตูด
กินเลย แบบจะไม่ นี่เอาไป ผักบุ้ง
น่าแซ่บมาก
ผักบุ้งกับผักบุ้งจีน แซ่บ เนื้อลงข้าง
กระดูกอ่อน กระดูกอ่อน
น้องเนยลุยเด้อ <coughs> รสชาติแซ่บเด้อพี่น้อง น้ำซุปแบบเข้มข้น แซ่บบอกว่า ตอนพิเศษ <laughs> เอาให้น้องบ่ นี่ นั่งเชียร์น้องเนย
นี่ฝั่งนี้
ฮะ แม่ก็หมดน่องไก่ไป โครงไก่ไปโครงหนึ่ง
เอาอันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่กิน
ตูดไก่พี่น้องเอ้ย
แหนแห้งก็บ่ได้ กระดูกเยอะ
มันเป็นโครงเนาะ <coughs> มันก็อาจจะมีชิ้นนะ
ตรงนี้มันคืออหย่าง
เครื่องใน
ที่ตามกระดูกตรงนี้
กิน
แบบแซ่บ
มันจะมันๆ แม่นบ่ มัน เนี่ยเขาจะเอามาต้มน้ำซุป มันจะนัวใส่กัน
มองมาแซ่บสุด
โอ้ย น้องนี่ นิดนิด นี่ก่อน
หั่น
แบบแซ่บอ่ะ ยิ่งกินยิ่งนัว <laughs> เส้นนุ่มดีดี ได้คำหนึ่งเลย
มันบ่ขึ้นมากับตะเกียบ
<laughs> มันละเอียดใส่กัน ว้า <coughs> แบบแซ่บพี่น้องเอ้ย นะ เมื่อไหร่น้องเอ้ย คนละอันนี้ ใครอยากกินอ่ะ
แซ่บๆ พี่น้องคะ คลิปนี้กะเบิดแล้วค่ะ เบิดเกลี้ยงยังแต่น้ำเนาะ
แม่น
มากับบรรยากาศแบบค่ำๆ ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แซ่บ